สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ ในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดที่ไลน์ได้ที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมา เริ่มต้นกันนะครับมีเรื่องราวอะไร ที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับ โชเซ่มูรินโญ่ให้สัมภาษณ์ออกมา อย่างไรกันบ้างในเรื่องของลุคชอนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสด้วยนะครับ มูรินโญ่เนี่ยก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของลุคชอที่ ไปเตะมุมนะครับแล้วก็เตะมุมปุ๊บนะฮะ มันก็ไม่ค่อยได้ลุ้นสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าการเปิดบอล การเปิดลูกเตะมุมของลุคชอเนี่ยมันทำได้ไม่ดีนั่นเองนะครับ รวมทั้งเควินฟิลลิปด้วยนะครับที่ก็ทำได้ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับ คือภาพรวมเนี่ยลุคชอโอเคเล่นดีนะครับแต่ว่าลูกเตะมุมเนี่ย ไม่ดีเลยนะฮะเพราะว่าเราก็ควรที่จะ ได้ลุ้นหรือว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยควรที่จะได้ลุ้นจากจังหวะลูกเตะมุมถูกไหมครับ ซึ่งมีหลายต่อหลายครั้งนะที่อังกฤษได้ลูกเตะมุมแล้วก็มีผู้เล่นที่สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้นะครับแต่คนเปิดบอลเนี่ยมันเปิดไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ จะไปทำประตูได้อย่างไรนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นก็คือลุคชอเนี่ยเปิดไม่ผ่านแนวรับฝั่งตรงข้ามนะครับ นั่นคือสิ่งที่มูรินโญ่คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้มานะครับเกี่ยวกับเรื่องของลุคชอนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเขาก็ได้มีการพูดถึงบรูโน่ด้วยนะครับฟอร์มทีมชาติเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับ แตกต่างจากฟอร์มในสโมสรนะฮะซึ่งฟอร์มในสโมสรเนี่ยเราทราบกันดีว่าทั้งยิงทั้งจ่าย นะครับทั้ง ยิงลูกนิ่งก็ได้นะครับ ทั้งสร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับในช่วงหลายเกมที่ผ่านมานะครับ ก็นี่คือสิ่งที่มูรินโญ่มีการวิเคราะห์หลังเกมนะครับในศึกฟุตบอลยูโรนะครับของบรูโน่แล้วก็ของลุคชอทีมชาติอังกฤษแล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับมีอะไรน่าสนใจนะฮะมีรายงานจากดิแอตแลนติกนะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับก็ได้มีการเล่นข่าว ในเรื่องของวารานออกมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ ดิแอตแลนติกบอกว่าแมนยูเนี่ยอาจจะกลับมามีลุ้นในดีลของวารานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราทราบกันดีว่าแมนยูเคยยื่นไปแล้วนะครับแล้วก็โดนบอกปัดมานะครับแต่ทีเนี้ยแมนยูก็กำลังดูท่าทีว่าจะเข้าไปรอบสองอย่างไรซึ่งรอบนี้อาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับ ดิแอตแลนติกบอกว่าตอนนี้ทางเรอัล มาดริดเนี่ยไม่ต้องการเสียวารานนะฮะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถ้ามีความเป็นไปได้ก็คืออยากเก็บเอาไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่ กับทางวารานออกไปอีกนะครับแต่ ทางฝั่งตัวแทนของวารานเนี่ยที่มีการคุยเกี่ยวกับสัญญาเนี่ยมองว่าค่าเหนื่อยค่าตอบแทนเนี่ยมันน้อยจนเกินไปเพราะว่าวารานเนี่ยอยู่กับเรอัล มาดริดมาหลายปีนะครับแล้วก็ช่วยคว้าแชมป์มาหลายถ้วยแล้วนะครับแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ คือมันไม่ได้น้อยมากๆหรอกแต่ว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเดวิดอาราบาที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมันน้อยกว่านะครับก็เลยทำให้ทางวารานไม่ค่อยแฮปปี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ทีเนี้ย ดีลเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่มันก็จะเป็นการชะลอ ออกไปอีกนะครับหรือว่ามันไม่คืบหน้านั่นเองนะครับแถมทั้งวารานเองก็ต้องมีสมาธิเกี่ยวกับการรับใช้ทีมชาติอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดบัญญัติที่สุด ก็คือเรอัล มาดริดไม่สามารถตกลงเงื่อนไข หรือว่าสัญญาฉบับใหม่กับวารานได้แล้วนะครับก็ต้องจำใจปล่อยออกจากทีมครับแต่ว่าราคาที่มาดริดต้องการเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบจนถึงห้าสิบ ล้านปอนด์อย่างที่เราทราบกันนี่แหละนะครับไม่เกินหกสิบล้านปอนด์แล้วกันนะครับเพราะว่าบางสื่อบอกว่าหกสิบล้านปอนด์เนาะนะครับซึ่ง ทีเนี้ยนะครับ มาดริดก็จะเอาเงินส่วนที่ปล่อยวารานให้กับแมนยูเนี่ย สี่สิบจนถึงหกสิบล้านปอนด์เนี่ยไปสมทบทุนซื้อเอ็มบัปเป้เข้ามาในช่วงซัมเมอร์ ซีซั่นหน้านะครับหรือว่าซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งซัมเมอร์นี้มีโอกาสที่จะปล่อยดาวดังหลายรายถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าสนใจอย่างเอเดนอาซาแกเรตเบลอิสโกนะครับมาตินโอเดนการ์ดลูก้าโมริตนะฮะอ่ะขออภัยลูก้าโยวิชนะฮะกองหน้านะครับกองหน้าของทีมออกจากทีมด้วยนะครับไม่ใช่ลูก้าโมริตนะลูก้าโยวิชนะครับที่ซื้อเข้ามาแล้วก็ นักเตะผลงานไม่ค่อยดีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บนะฮะ ซึ่งก็ติดตามมาดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวารานนะครับนะจะมีโอกาสย้ายมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษไหมหรือจะ กลับไป พี เอส จี นะครับซึ่งสองทีมที่มีข่าวในอังกฤษก็คือแมนยูแล้วก็ซิตี้นั่นแหละนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับเรามาดูแนวรับคนนี้กันหน่อยเปาตอเรสนะฮะก็มีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องครับจากสปอร์ตนะครับสื่อของสเปนเนี่ยนะครับก็รายงานออกมานะครับว่า บี ยาร์เรอัล เนี่ยไม่พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอ ในรูปแบบเงินบวกกับนักเตะนะครับ สิ่งที่ บี ยาร์เรอัล ต้องการก็คือมาแบบเงินสดๆแล้วก็ มาในข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับซึ่งถ้าเกิดอยากได้คุณต้องยื่นเข้ามาเป๊ะๆด้วยนะไม่มีส่วนต่างไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับคือเอาเงินก้อนเดียวมาวางไว้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ บี ยาร์เรอัล ต้องการก็คือเงินสด เข้ามาสู่ทีมแล้วจากการขายปาโตเรสเนี่ยเขาจะได้เอาเงินส่วนเนี้ยไปซื้อ แนวรับเข้ามาใหม่หรือว่าไปปรับปรุงสโมสรโดยทันทีนะครับโดยที่ ถ้าเกิดมาแบบแบ่งจ่ายอย่างเงี้ย เงินก้อนเงินก้อนมันก็แบ่งเป็นสองก้อนสามก้อนอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่สามารถเอาไปซื้อหรือว่าทุ่มหนักๆซื้อ คนเข้ามาทดแทนได้นะครับมันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอ ก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะฮะจะดีที่สุดนะครับซึ่งราคาของปาโตเรสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าล้านยูโรครับนะ สิ่งนี้ทาง บี อาร์ เอล เองก็ไม่ต้องการที่จะลดราคาแล้วนะครับต้องมาในราคานี้เท่านั้นนะครับนะเป็นราคาเดียวโดดๆเลยนะครับไม่ลดแล้วนะครับไม่ใช้ออปชั่นเสริมแล้วนะครับคือออปชั่นเสริมก็หมายถึงว่าแบ่งจ่ายหรือ การเอานักเตะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนั่นแหละคือ บี อาร์ เอล จะไม่รับแบบนั้นจะเอาเงินก้อนเดียวหกสิบห้าล้านยูโรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าแมนยูมองว่าเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับเพราะว่าแมนยูกำลัง ทำดีลจาดอนซานโชอยู่นะครับแล้วก็เม็ดเงินของจาดอนซานโชมันก็เยอะนะครับ แล้วทีเนี้ยจะมาซื้อปาโตเรสอีกเนี่ยคิดหนักแน่ๆครับในราคานี้นะฮะก็ติดตามมาดูครับ บี อาร์ เอล เปิดโอกาสให้แต่ว่าต้องมาด้วยเงินมหาศาลก้อนเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่มีการใช้ออปชั่นเพิ่มเติมนะครับ ในรายของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกันนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกมีอะไรน่าสนใจครับตามรายงานจาก เอฟ ซี Inter News นะฮะอินเตอร์มิลานแล้วก็ เอ ซี มิลานเนี่ยเราได้ยินข่าวมาเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหมครับว่าสองทีมจากเมืองมิลานเนี่ยให้ความสนใจดึงตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปนะครับซึ่งล่าสุดจาก เอฟ ซี Inter News เนี่ยเขาบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยยังไม่ได้เข้าใกล้ การคว้าตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกเลยนะครับซึ่งนักเตะเนี่ย อาจจะมีความต้องการย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้ไปอยู่กับลาลิกาสเปนในลีกสเปนนั่นแหละหรือว่าในลีกอิตาลีทีมอื่นที่ให้ความสนใจแถมทั้ง โอเล่เองก็อาจจะมีการเก็บดอนนี่ฟันเดอร์เบกเอาไว้ใช้งานเองต่อไปด้วยนะครับคือโอกาสการย้ายเนี่ยมัน ห้าสิบห้าสิบ อยู่แล้วก็ย้ายเนี่ยมีโอกาสเท่าๆกันนะครับแต่ที่แน่อินเตอร์มิลานไม่ได้สนใจจริงนะครับ เพียงแค่เป็นข่าวเฉยๆนะฮะ แล้วก็เอียนแมคแกรี่นะครับกูรูชื่อดังของอังกฤษเนี่ยก็วิเคราะห์กันออกมานะครับว่ามันอาจเกิดขึ้นได้ครับ ในดีลที่เอาดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอการคว้าตัวเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะนะครับถ้าเกิดแมนยู ไม่ยอมจ่ายค่าตัวอย่างที่ดอร์ทมุนด์ต้องการก็อาจจะหยิบนักเตะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ นะแต่ว่าข่าวนี้ผมคิดว่า ผมคิดว่าแมนยูยังให้โอกาสดอนนี่ฟานเดอร์เบกต่อไปโอเล่ยังให้โอกาสนะโดยที่ไม่ได้เอาไปเป็นส่วนหนึ่งใน ข้อเสนอคว้าตัวซานโชนะครับนะข่าวนี้ไม่น่าจะเป็นความจริงนะในความรู้สึกของผมนะครับและสำหรับเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับมีอะไรมาอัปเดตความคืบหน้ากันนะครับสำหรับ ดีลนี้นะฮะที่เรากำลังลุ้นกันอยู่นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยสื่อดังๆของอังกฤษนะครับหลายๆสื่อนะครับรวมทั้งสื่อเยอรมันชื่อดังอย่างสปอร์ตวิวเนี่ย สปอร์ตวันด้วยนะครับก็มีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับคือเล่นข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะทั้งสื่อเยอรมันแล้วก็สื่ออังกฤษ คือต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับบางทีสื่ออังกฤษเล่นอีกแบบสื่อเยอรมันเล่นอีกแบบนะฮะ บางทีสื่อเยอรมันบอกว่า ตกลงกันได้แล้วสื่ออังกฤษมองว่ายังตกลงกันไม่ได้นะครับคือแบบมัน ซับซ้อนมากเกี่ยวกับข่าวนะครับแต่ว่ารอบเนี้ย รายงานเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็มีการการันตีจาก สื่อดังๆมากกว่า สี่ถึงห้า สื่อนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างมาคร่าวๆซึ่งเดี๋ยวเรามารับฟังกันว่ามีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งมากันที่ Sky Sport กันก่อนนะครับ Sky Sport เล่นออกมาอย่างไรกันบ้าง Sky Sport เนี่ยบอกว่า Manchester United เนี่ยมีการเจรจาขั้นสูง กับทางดอร์ทมุนด์ในดีลของจาดอนซานโชครับก็คือเจรจาไปไกลแล้วใกล้ที่จะสำเร็จแล้วนะครับ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ใกล้ที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละเรื่องของการ คืบหน้าเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะซึ่งข้อเสนอรอบสองเนี่ยนะครับจะมีข้อเสนอเป็นเม็ดเงินในราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ซึ่งมันเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับที่ดอร์ทมุนด์ต้องการครับดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการบางสื่อไม่เหมือนกันครับบางสื่อบอกว่าแปดสิบบางสื่อบอกว่าแปดสิบห้าล้านปอนด์ ก็ถือว่าใกล้เคียงเข้าไปอีกแล้วนะครับ แต่ว่างานเนี่ยมันยังไม่จบครับถึงแม้ว่าจะใกล้เคียงแล้วก็ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ยังไม่จบครับแมนยูต้องมาคุยในเรื่องของ add-on นะครับส่วนเสริมต่างๆนะครับ อย่างเช่นการแบ่งจ่ายที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีปัญหาอยู่ก็คือดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการก้อนแรกที่มาแบบเยอะๆเลยนะครับไม่ใช่แบบว่าแบ่งจ่าย ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้นะฮะคือดอร์ทมุนด์ต้องการก้อนแรกสมมติว่า เขาขอแปดสิบ แมนยูต้องจ่ายเจ็ดสิบล้านนะครับไม่ใช่จ่ายมาหกสิบล้านเป็นก้อนแรกนะครับพูดง่ายๆว่าขอก้อนแรกเยอะๆนะฮะเพื่อที่จะไปหา นักเตะเข้ามาทดแทนซานโชได้ที่เป็นตัวแบบระดับเดียวกันนะครับจะได้เอาเงินไปหานักเตะรายอื่นด้วยนะครับ ส่วนเงื่อนไขส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาครับสกายปอร์ตแล้วก็อีกหลายสื่อรายงานคล้ายๆกันนะครับเป็นเสียงเดียวกันเลยแหละว่าไม่ได้มีปัญหานะครับ ซึ่งดอร์ทมุนด์เนี่ยพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ครับหรือว่าหาทางออกซานโช ให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เราได้ยินข่าวมา เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนนักเตะที่ดอร์ทมุนด์เล็งเอาไว้ที่จะเข้ามาทดแทนเนี่ยตัวเลือกแรกๆเนี่ยก็เป็นดอนเยลมาเลนนะฮะของทาง พี เอส วี นะครับที่ทางดอร์ทมุนด์เล็งกันเอาไว้อยู่นะครับเราทราบกันดีผมพูดไปหลายรอบแล้วนะครับซึ่งนักข่าวอีกหนึ่งคนครับที่ถือว่าเป็น tier ระดับสูงมากๆนะครับของฝั่งแมนยูแล้วก็เป็นนักข่าวชื่อดังอย่างเจมส์ดักเกอร์ด้วยนะครับของเทเลกราฟเนี่ยนะฮะ ก็มีการการันตีเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะครับรายงานคล้ายๆกันซึ่งเจมส์ดักเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับคือเจมส์ดักเกอร์เนี่ยบอกเป็นเงินยูโรนะครับแต่ว่าฝั่งของสกายปอร์ตเนี่ยบอกเป็นเงินปอนด์นะต้องแยกกันนะครับ เอ่อเจมส์ดักเกอร์เนี่ยบอกว่าแมนยูยื่นไปแล้ว แปดสิบห้า ล้านยูโรครับเกี่ยวกับดีลของเจดอนซานโชซึ่ง มันยังน้อยอยู่นะครับ คือใกล้เคียงนะครับ เหมือนกับทางดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการ เก้าสิบห้า ล้านยูโรครับมันยังห่างอยู่ประมาณ สิบ ล้านยูโรแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไปในทิศทางบวกแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะได้บทสรุปนะฮะนี่คือสิ่งที่เจมส์ดักเกอร์ รายงานออกมาด้วยนะครับ ส่วนทางไซมอนสโตนคนนี้ tier หนึ่งจริงๆครับ บี บี ซี นะฮะจริงๆเจมส์ดักเกอร์ก็ถือว่า tier หนึ่งแล้วแหละแต่ว่าไซมอนสโตนของ บี บี ซี คนนี้ก็เล่นข่าวอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่ามาแต่ละทีก็คือลุ้นกันได้นะครับพูดกันง่ายๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเขาบอกว่าการเสนอราคารอบสองของแมนยูเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านยูโรนะครับเหมือนกับเจมส์ดักเกอร์เลยแล้วก็ มันยังขาดอยู่อีกประมาณ สิบ ล้านยูโรแต่ มีหลายๆฝ่ายมั่นใจว่าข้อตกลงเนี่ยมันใกล้ที่จะได้บทสรุปแล้วนะครับมันใกล้ที่จะจบแล้วอะเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะก็รอลุ้นกันนะครับคือในเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมันยังห่างอยู่ก็จริงแต่ว่ามันก็ใกล้แล้วจริงๆอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปโรมาโน่เองนะครับโรมาโน่เนี่ยก็การันตีเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องของเงื่อนไขต่างๆก็รายงานคล้ายๆกับทางเจมส์ดักเกอร์แล้วก็ไซมอนสโตนนะครับตอนนี้แมนยูเนี่ยก็แค่มาเคลียร์ในเรื่องของโครงสร้างการจ่ายเงินเท่านั้นเองนะครับว่าจะจ่ายดอร์ทมุนด์ในรูปแบบแบบไหนนะครับจะแบ่งจ่ายแบบไหนหรือว่าต้องใส่ออปชั่นแบบไหนก็ต้องรอดูกันณเวลานี้ฮะแต่อย่างแรกเนี่ยก็ขอเอาเม็ดเงินภาพรวมเนี่ย จ่ายในราคา เก้าสิบห้า ล้านยูโรให้ได้ก่อนนะครับก็แค่นั้นแหละนะ ส่วนทาง สปอร์ตวิว นะครับอย่างคริสเตียนฟอลอ่ะข้ามฟากมาที่ฝั่งเยอรมันกันบ้างนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับฝั่งอังกฤษไปแล้วนะฮะ จากอิตาลีก็มีนะครับแล้วก็ฝั่งเยอรมันกันบ้างนะครับเขาก็บอกนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าดีลเนี้ยใกล้ที่จะจบแล้วแมนยูใกล้ที่จะสมหวังเกี่ยวกับการคว้าตัวเจดอนซานโชได้แล้วนะครับซึ่งราคาเม็ดเงินก็อย่างที่ว่ากันไปคล้ายๆกันเลยครับเหมือนกันเปียบเลยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปว่ารอบเนี้ย ทั้งฝั่งของอังกฤษแล้วก็ฝั่งเยอรมันเนี่ยเล่นข่าวตรงกันเป๊ะเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ ตกลงอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับการจ่ายเงินเท่านั้นเองนะครับมันก็ใกล้เคียงแล้วแหละถึงแม้ว่าเรื่องของเม็ดเงินมันจะห่างอยู่ก็ตามราวๆสิบล้านยูโรนะฮะอย่างที่ว่ากันไปแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาแหละมันคุยแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็น่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย ซานโชก็ยังอยู่ในยูโรนะครับมันก็ต้องรอเรื่องของซานโชอีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะมีการทำอะไรอย่างไรเพิ่มเติมไหมนะครับหลังจากเสร็จบอลยูโรเนี่ยก็เราน่าจะได้คำตอบอย่างเป็นทางการชัดเจนในเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขอแค่ผ่านในเรื่องของค่าตัวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยคุยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดลุยในเรื่องของค่าตัวได้ก็นี่แหละฉลุยแล้วนะฮะก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับก็รอให้ซานโช มีการศึกศึกยูโรก็น่าจะอย่างที่ว่ากันไปนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปประเด็นกันต่อไปกันต่อนะครับแหล่งข่าวอย่างโรมาโน่นะครับโรมาโน่ก็เป็นนักข่าวชื่อดังเช่นเดียวกันนะครับเขาก็บอกว่า เรื่องของป็อกบาเนี่ยนะครับขณะนี้ แมนยูยังไม่ได้มีการเจรจากับสโมสรที่ให้ความสนใจป็อกบาเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือออกมาก็ตามนะฮะว่า แมนยูปักป้ายขายป็อกบาในราคาห้าสิบล้านยูโรก็ตามนะครับเพราะว่าสัญญาเหลือหนึ่งปีนะฮะแต่จริงๆแล้วแมนยูไม่ต้องการปล่อยป็อกบานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับคือต้องการเก็บเอาไว้ใช้งานแหละแต่ถ้าเกิดป็อกบาไม่ต่อสัญญาก็ต้องจำใจปล่อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ได้มีการเจรจากับสโมสรใดนะฮะอย่างเช่นเรอัล มาดริดยูเว่เปแอสเชอย่างเงี้ยที่มีข่าวก็ ยังไม่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็ชัดเจนครับว่าแมนยูกำลังทำทุกวิถีทางนะครับเรื่องของการรั้งให้ป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปได้ ในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็ไม่รู้ว่าจะวิธีไหนนะครับนะ โรมาโน่ให้ข้อมูลมาอีกนะครับว่า ตอนนี้แมนยูกำลังดำเนินการเกี่ยวกับดีลของจาดอนซานโชอย่างหนักนะครับแต่ในขณะเดียวกันแมนยูก็โฟกัสเกี่ยวกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้วยซึ่งวารานอยู่ในลิสต์รายชื่อแล้วก็เปาตอเรสอยู่ในลิสต์รายชื่อเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเปาตอเรสเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าล้านยูโรนะครับหรืออาจจะเป็นห้าสิบล้านยูโรคือราคามันไม่นิ่งนะครับผมต้องบอกนะแต่ละสื่อเล่นเรื่องของข่าวข้อสิบ การย้ายทีมเนี่ยราคาค่าตัวมันยังไม่นิ่งจริงๆนะฮะก็เอาวงเงินประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในรายของเดียโก้ดาโลกันบ้างนะครับตามรายงานจากมิลานนิวนะครับก็รายงานกันออกมานะครับนะเขาบอกว่า เอซีมิลานเนี่ยเตรียมที่จะปรับปรุงข้อเสนอนะครับการยืมตัวเดียโก้ดาโลอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ครับรอบแรกเนี่ยว่ากันว่า เอซีมิลานยื่นมาแล้วนะครับแต่ว่าโดนแมนยูบอกปัดนะฮะคือแมนยูเนี่ยดันไปพลาดคว้าตัวทิปเปียก็คือยังไม่ได้พลาดแบบซะแบบไม่มีโอกาสนะแต่ว่าแมนยูมองว่าไม่ขอสู้ค่าตัวทิปเปียนะฮะก็เลยทำให้แมนยูเปลี่ยนความคิดคิดที่จะเก็บดาโลเอาไว้ใช้งานเองนะครับทำให้เรื่องของการย้ายของดาโลไปมิลานอีกครั้งเนี่ยเป็นเรื่องยากไปเลยนะครับ รอบแรกมิลานโดนบอกปัดไปแล้วนะครับรอบสองมิลานกำลังที่จะปรับปรุงข้อเสนอให้มันดียิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้แมนยูกำลังลังเลอยู่นะฮะว่า จะเอาอย่างไรจะปล่อยไหมหรือ หา แบ็คขวาเข้ามาใหม่หรือว่า เก็บเอาไว้ใช้งานเองนะครับมันก็มีโอกาสไปได้ทั้งนั้นนะฮะเพราะว่า อย่างที่เราทราบกันว่าแมนยูกำลังมองหาแบ็คขวารายใหม่แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือเก็บเอาไว้ใช้งานเองก่อนณเวลานี้แล้วก็เวลาเรื่องของการย้ายทีม ยังเหลืออยู่นะครับ ในรายของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตามรายงานข่าว gossip จากคอริเร่เดโลสปอร์ตนะครับเขาบอกว่าเอเย่นของโรนัลโดเนี่ยอย่างเฮอร์เก้เมนเดสเตรียมบินมาที่อิตาลีครับเพื่อเข้าพบกับยูเว่ครับเคลียร์เกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจก็คือมีโอกาสที่จะพาโรนัลโดย้ายทีมนะฮะ ทีมที่มีข่าวอยู่ก็แมนยูใช่ไหมครับเปเชอย่างเงี้ยนะฮะสองทีมนี้หลักๆเลยนะครับแต่ว่า ทางคอเรเรเดโลสปอร์ตเนี่ยมองว่าแมนยูเนี่ยกำลังจดจ่อเกี่ยวกับดีลของเจดอนซานโชอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะไปดึงโรนัลโดมา ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากนะครับหรือว่าดีลโรนัลโดย้ายไปแมนยูเนี่ยมันสงบนิ่งมากมันไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วณเวลานี้นะครับก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่คือการเล่นข่าว gossip กันออกมานะฮะจากสื่ออิตาลีนะครับ ส่วนในรายของเบนไวท์นะครับเบนไวท์เนี่ยก็เป็นเซนเตอร์ของทางไบรตันที่เนื้อหอมมากๆครับมีประมาณ สี่ถึงห้า ทีมในอังกฤษนะฮะที่ให้ความสนใจแนวรับรายนี้รวมทั้ง Manchester United ด้วยนะครับ ซึ่งตามรายงานจากดีแอตแลนติกบอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลเป็นตัวเต็งนะครับที่น่าจะปาดหน้าทุกทีมที่ให้ความสนใจเบนไวท์เนี่ย เสริมทัพเข้าไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งแมนยูก็เป็นรองอาร์เซนอลไปแล้วนะครับทางอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะจริงจังมากกว่าแล้วก็น่าจะพร้อมยื่นมากกว่าราคาก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็ นี่คือเป้าหมายสำรองนะครับเป้าหมายตัวเลือกสำรองนะที่แมนยูมีข่าวอยู่นะครับจริงๆมีหลายคนนะฮะเป้าหมายสำรองก็พวกเปาเตาเรสอย่างเงี้ยนะครับเบนไวท์นะครับชูกุนเด้อย่างเงี้ยหรือว่าสเวนบอสแมนอีกก็มีข่าวเหมือนกันนะครับอีกหลายคนเลยนะที่แมนยูเล็งเอาไว้นะฮะ เรื่องราวของแบ็คขวากันหน่อยนะครับแบ็คขวามีรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ได้มีการแนะนำนะครับแบ็คขวาที่น่าสนใจของทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็เป็นแบ็คขวาตัวเก่งของ พี เอส วี นะครับจากลีกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับอย่างดันเซล ดัมฟิสนะฮะ ซึ่งแบ็คขวารายนี้เป็นแบ็คขวาจอมรุยหรือว่าแบ็คขวาจอมบุกอย่างชัดเจนนะครับเราน่าจะได้เห็นฟอร์มในเกมทีมชาติมาแล้วนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยกำลังมองหาแบ็คขวาที่สามารถเล่นเกมรุกได้ดีครอสบอลได้ดีแอสซิสต์ได้ แต่ละซีซั่นค่อนข้างเยอะทำนองนั้นครับแล้วก็มีการเล็งไปที่ทิปเปียซึ่งทิปเปียเราทราบกันดีว่ายากไปแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดต้องการหาแผน B อ่ะแผนตัวเลือกสำรองเนี่ยดัมฟิสเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ดัมฟิสเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็วิงแบ็คนะฮะซึ่งประจวบเหมาะกับแมนยูที่ มีสองแผนหลักๆก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่งกับหลังสามซึ่ง ดัมฟิสน่าจะเหมาะสมนะครับที่จะเอาวิงแบ็คเติมเกมนะครับแล้วก็ เรื่องของการแอสซิสต์ในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยดัมฟิสแอสซิสต์ไปถึงสิบครั้งด้วยกันนะครับกดไปสี่ประตูซึ่งในตำแหน่งแบบเนี้ยการทำสิบแอสซิสต์กับสี่ประตูเนี่ยมันการันตีในเรื่องของการเล่นเกมรุกอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ราคาค่าตัวไม่สูงด้วยแน่นอนนะครับนะก็นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจอายุยังน้อยด้วยครับยี่สิบห้าปีกลางๆนะครับไม่ได้เยอะอะไรนะฮะก็นี่คือสิ่งที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็มีการ เคาะในเรื่องของแผน B มานะครับ ส่วนในรายของมานูเอล โรคาเตอรี่นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของซาซิโอโรนะครับแล้วก็ทางเบราดี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางซาซิโอโรเนี่ยเริ่มที่จะทำใจแล้วฮะ ล่าสุดเนี่ยทางผู้อำนวยการทั่วไปของซาซิโอโรเนี่ยก็ยอมรับครับว่าไม่รับประกันครับว่าสอง ตัวเก่งสองนักเตะตัวสำคัญของทีมเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับหลังจากที่ทั้งสองทีมเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปเยอะมากๆนะครับหลักๆเนี่ยก็เป็นยูเวนตุสมิลานนะฮะแล้วก็ในอังกฤษเนี่ยก็เห็นข่าวว่าพวก Liverpool ก็ให้ความสนใจใช่ไหมครับแมนยูก็มีข่าวด้วยนะฮะนะมันก็เลยเป็นข่าวว่าก็อาจจะมีการย้ายทีมก็ได้ซึ่งปลายทางอาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็ในรายของคิสลีย์โกมองกันหน่อยนะครับมีเรื่องราวออกมานะครับจากนักข่าวของสปอร์ตวันอย่างฟอเรียนเพเทนเบิร์กนะครับก็รายงานออกมานะครับว่า มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ทางคิสลีย์โกมองเนี่ยจะย้ายไป อังกฤษนะครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่ง ตอนนี้พ่อของเขานะครับเอ่อแล้วก็ทางเอเย่นของทางคิสลีย์โกมองเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับ แต่ทาง บาเยิร์นเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นนะว่ายังสามารถรั้งตัวคิงส์ลีย์โกมองให้อยู่กับทีมต่อไปได้ โดยเป็นการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกนะครับ อย่างที่นักเตะต้องการนะฮะ ในรายของจอห์นแม็กกินนะครับ รายงานล่าสุดนะฮะจาก Sunday Post นะฮะก็รายงานกันออกมานะครับ เขาบอกว่าตอนนี้มี สอง ทีมที่ให้ความสนใจจอห์นแม็กกินนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของวิลล่า ซึ่งก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ Liverpool นั่นเองนะครับที่เป็น สอง ทีมหลักๆนะฮะ Liverpool เนี่ยชัดเจนครับว่าต้องการ มิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาทดแทนตัวที่เพิ่งออกไปนะครับแมนยูก็มีข่าวอยู่บ้างนะครับ อาจจะเข้ามาแทนที่นักเตะอย่างป็อกบาหรือว่าเข้ามาเพิ่มเติมศักยภาพก็ได้ นะครับ ซึ่งราคาของจอห์นแม็กกินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ up ขึ้นไป เนื่องจากว่าสัญญาเขาเหลือกับทางวิลล่าอีกตั้ง สาม ปีนะครับ เพราะฉะนั้นวิลล่าสามารถโกงราคาค่าตัวได้นะครับ คือจอห์นแม็กกินกรีลิชอย่างเงี้ยตัวหลักของเขาอยู่แล้วครับ แพงอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ในรายของ แคสเปอร์ โคโซโลสกี้นะครับ ก็เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีของโปแลนด์นะครับนะซึ่งตอนนี้มีข่าวออกมาจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้มี สาม ทีมหลักๆ ที่กำลังติดตามฝีเท้าของดาวรุ่งของโปแลนด์รายนี้อยู่นะครับ ก็คือทางกายาลี่นะครับ แล้วก็ยูเวนตุสนะฮะสองทีมจากอิตาลีแล้วก็ทาง Manchester United ด้วยนะครับ แต่เขาบอกว่ามีอีกทีมหนึ่งที่น่าจะเป็นผู้นำเรื่องของการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้ก็คือดอร์ทมุนด์นะฮะ เพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยมีนักเตะ สัญชาติโปแลนด์อยู่ สอง รายนะครับ ก็อาจจะเอา สอง คนนี้ไปเกลี้ยกล่อมน้องๆให้ย้ายเข้ามาเข้าร่วมทีมก็ได้นะครับ ก็นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของสโมสร Manchester United ที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ